โอ้ยสวยอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะอยาก
Shut up and take my money.
Hello good morning ทุกคนนะคะ หนาวแล้ว ดูบรรยากาศข้างหลังของดิฉันในตอนนี้ใบไม้สีทองเอยใดเอยและร่วงเต็มพื้นแบบนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูใบไม้ร่วงเตรียมเข้าคริสต์มาสแล้วจ้า หนึ่งในสิ่งที่สำคัญในเทศกาลคริสต์มาสนะทุกคนนอกจากเรื่องแบบตกแต่งเอยใดเอยต้นคริสต์มาสแล้วอะคือการไปหาซื้อของขวัญวันคริสต์มาสคือไม่ต้องเป็นของขวัญยิ่งใหญ่อะไรก็ได้จะได้เอามาแลกกันเอามาเปิดกันที่บ้านสตีเวนคือทุกคนเนี่ยก็จะมีของขวัญมาให้กันและกันตื่นมาตอนเช้าก่อนจะกินข้าวเช้าก็คือทุกคนมานั่งล้อมวงกันเวียนเปิดของขวัญกันคนละชิ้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 นที่บ้านสตีเวนเนี่ยชอบเล่นใหญ่มากคือพี่จำได้เลยว่าคริสต์มาสแรกของพีทกับสตีเวนอะช็อกมากเราก็มาแบบมีของขวัญหนึ่งชิ้นมาอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาตอนเช้าที่บ้านสตีเวนเตรียมของขวัญให้พีทไว้เป็น กระสอบจริงเคยเห็นแบบว่าซานต้าที่แบบเป็นถุงซานต้าเห็นปะก็คือมาทั้งถุงเลยแล้วข้างในถุงอ่ะก็มีของขวัญแบบ3 4 5 ชิ้นช็อกมากพยายามจะเลือกออกมาเช้าๆในวันธรรมดาหวังว่าจะไม่ต้องเจอฝูงชนมากเพราะใดๆอ่ะล้วนออกมา shopping กันเดี๋ยววันนี้พี่จะช็อปได้อะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันจ้า 8 นาฬิกาในตอนเช้า เริ่มเลยถึงแล้วทุกคนโผล่กันมาที่ Bond Street นะคะเดี๋ยวป้ายแรกคือที่นี่เดี๋ยวจะเข้าไปใน Selfridges กันนะจ๊ะ Christmas Shop on 4 คืออะไรอ่ะเข้าไม่ได้ หรือเราซื้อตู้ arcade ไหมซื้อกลับไปเล่นที่บ้านไหม เฮ้ยเอาว่ะ อุ๊ยเชียอุ๊ย โอเค move on เจอแล้วอันนี้ที่จะมาเอา อุ้ยสีขาวน่ารักจังเกลียดการติดป้ายยั่วไว้ว่า perfect gift จีจอเฮ้ยนี่สวยอ่ะฉันต้องหยุดก่อนอันที่พีชจะเอามันเป็นหูฟังนะสีนะสีอันนี้แหละที่ตั้งใจจะมาซื้อให้สตีเวนจริงๆอ่ะเรื่องเราก็คืออยากได้เองแต่ว่ากลัวว่ามันจะไม่ฟิตหูเราเนี่ยค่ะเดี๋ยวซื้อหูฟังสตีเวนน่าจะเสียแปลว่าอะไรเสียเหอะจะได้ซื้ออย่างเงี้ยเหรอ หูฟังสตีเว่นอ่ะเสียพอดีแบบข้างหนึ่งมันติดติดดับดับอะไรอย่างเงี้ยไหนๆเราก็เลยเดี๋ยวซื้ออันเนี้ยซื้อปุ๊บให้นางแล้วเดี๋ยวฉันจะลองถ้าฉันโอเค happy ฉันก็ค่อยมาซื้อหรือถ้านางไม่ happy ยังอยากได้ AirPods อะไรใดๆของ Apple ก็ให้นางไปซื้อใหม่เองแล้วอันนั้นเดี๋ยวฉันใช้เอง Genius ป่ะ
There you go. Good luck with the rest of your vlog, yeah?
Thank you นอกจากอันนี้ก็แทบไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะที่วางแผนมาก็เป็นการพาทุกคนไป shopping เหมือนเดิม หรือจะซื้อหนังสือเป็นของขวัญดี Oh my god เล่มใหญ่มาก เฮ้ย พวกผ้าขนหนูผ้าของ baby อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เรียบร้อยนะคะ shop ที่2เป็นผ้าขนหนูนะคะให้กับ baby เอ๊ะ เอ๊ะทำไมถึงซื้อของ baby หรือว่าจะเป็นการ spoil อะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าพี่พีทนั้น คือประธานบริษัท คือพอถึงเวลาที่คลิปนี้ลงอะมุกนี้จะเก่าไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้ เป็นน้องคอกี้น่ารักก็คือในคริสต์มาสทั้งหมด ฉันสนใจแต่คอกี้ วันนี้ก็คือเรามาเน้นหาของขวัญเนาะของแต่งคริสต์มาสต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นอีกทริปหนึ่งยกยอดไปเป็นอีกคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรือถ้าคิดของขวัญอะไรไม่ออกก็ตรงนี้เลยค่ะ ที่มาของสิ่งที่เขาเรียกว่า gift shop เพราะว่าเป็น shop ที่ซื้อ gift เป็น feel แบบของจับฉลากชุดเข็มด้าย ไฟ TikTok รับบทนางเน็ตไอดอลหนึ่งอันนี้คือขายมาม่าจริงปะหรือว่ามันคืออะไรวะ มันคือสมุดโน้ตแพ็กเกจเป็นรูปซองมาม่า gadget ที่แบบเออไม่ต้องมีในชีวิตก็ได้ แต่ถ้ามีก็เออเก๋ๆดีอะไรอย่างเงี้ยคือให้พัดลมที่อังกฤษเนี่ยอาจจะเป็นแบบอู้ว้าว เป็นสิ่งแบบตื่นตกใจนะคะ ที่ไทยก็คือธรรมดา แม่พิมพ์ทำ breakfast fortune cookie ซึ่งมันคืออะไรยางลบหรอ เหมือนเป็นยางลบหรืออะไรก็ไม่รู้แต่น่ารักเวอร์ fortune cookie ไหมจ๊ะ แตงดองยางลบเหรอ ดิฉันงงไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรด้วยนะ และอีกความคริสต์มาสหนึ่งทุกคนก็คือการ์ดนี่แหละค่ะ การ์ดคริสต์มาสที่อังกฤษอะเขาให้การ์ดกันจริงจังเว้ยทุกคนแล้วก็ให้กันแบบมีทุกเทศกาลอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นการ์ดแบบ savage savage หน่อย ข้อแตกต่างของหมาและแมวคือหมาก็จะแบบเย้คริสต์มาสมาแล้วส่วนแมวก็คือ Someone asked for a lot of wine this Christmas. หรือเราจะมาอยู่ในสถานการณ์นี้คะ Thanks, I hate it. โคตรแย่นอกเหนือจากอะไรใดๆที่แบบเหมือนเป็นแล้วแต่เราแล้วเนาะมันก็จะมีของที่คลาสสิก Christmas gift อะไรอย่างเงี้ยปกติเวลาเราซื้อไปฝากที่บ้านสตีเวนพวกแม่แม่ป้าป้าน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบพวก toiletry พวก personal care stuff ซึ่งทุกๆปีเนี่ยดิฉันก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พี่รู้สึกว่าเราค่อนข้างมี awareness หรือว่าตระหนักรู้ในเรื่องของแบบการรักโลกมากขึ้น น่าจะต้องหา product แบบ beauty ที่มันไปในทิศทางนี้ด้วยนิดนึง เพราะงั้นพีว่า Body Shop ตอบโจทย์ กรี๊ดดูความคริสต์มาสต่างๆ so cute.
And the
Wow.
Have you never seen it? What is like aluminium? Also, the aluminium is recycled.
ฉันว่าฉันต้องการตะกร้า ไปจ้ะ เฮ้ยทุกคน you know what พีทอาจจะซื้อแบบเป็นเซตแบบนี้ว่ะ อันนี้มันมีเป็นฟองน้ำแบบเป็นผ้าๆมาเลยโฟกัสไหมอุ้ยมันน่ารักกลิ่นมะม่วงคือดีมาก กลิ่นแบบเหมือนมะม่วงอมพีชพีชหน่อยๆ หอมมากไปจ้ะอุ๊ยอุ๊ยมีเซต almond milk กับ honey กลิ่นสวยกลิ่นแบบสวยผมยาวลูกคุณหนูราชนิกูลเวอร์อันนี้เอาคือมาคนละ mood กับกลิ่นมะม่วงเมื่อกี้เลยอะอีมะม่วงเมื่อกี้มันดูเป็นกลิ่นสาวน้อยวัย teen สดใสซับซ่าเริ่มลังเลแล้วว่ามันจะแบบเด็กเกินสำหรับน้องสาวสตีเวนหรือเปล่าวะเดี๋ยวหยิบมาก่อนเดี๋ยวอ่อนเองฉันว่า โคตรน่ารักฉันว่าจะใช้เวลาชั่วชีวิตอยู่ที่เนี่ยไม่รู้จะได้ออกจาก Body Shop ตอนไหนนะคะโอ้ยนี่เขามีแบบเป็นถุงอย่างนี้ด้วยบางทีเวลาให้ของขวัญคริสต์มาสใช่ไหมทุกคนมันจะไม่ได้มาเป็นกล่องเสมอไปบางทีมันก็จะมาในรูปแบบของถุงอันนี้คือ เกรปฟรุตโอเค เรา move on มาที่สตรอเบอรี่ตรงนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน ตอนแรกกำลังจะแบบ อุ๊ย กลิ่นพีชน่ารักจังเลย อ๋อ เกรปฟรุตเกือบโดนแกงรอบสองแล้วแม่ <laughs> เฮ้ย สตรอเบอรี่ก็น่ารัก หรือฉันก็คือเลือกที่สีกล่องวะโอ้ยเขามีใส่อุ้ยแล้วกล่องก็เป็นสีน้ำตาลด้วย โอ้สวยไปหมดเลยอะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ก็ต้องโดนหนึ่งโอ้ยอันนี้เป็นความแบบ seasonal เฉพาะช่วงแบบคริสต์มาสอะไรอย่างงี้แม่ๆ เนี่ย Black Friday offer กลิ่นพลัม หอม I don't know why but like ได้กลิ่นเนี้ยเรานึกถึงแม่ เดี๋ยวต้องโดนเซตกลิ่นเนี้ยไปให้แม่แม่ฉันเอง อุ๊ย หรือจะเซตนี้ดี ก็คือก่อนซานต้าจะแบกหลังแอนน่ะ อีนี่นะแบกหลังแอนก่อนนะคะ ทุกคนน่ารัก มีเป็นเวอร์ชัน bath bomb แต่เป็นรูปดาว ฉันว่าอันเนี้ยต้องโดน bath bomb ว่ะ fresh มาก ไป แต่น้องคนนี้สีสวยอ่ะ เอาเขาไปเพราะว่าสีสวยได้ปะ
Shut up and take my money.
อุ๊ย กลิ่น jasmine กลิ่นนี้มีความแบบเย็นๆ มีความแบบ cooling ลมพัดโชยอยู่บนยอดเขาแอลป์เหมือนเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวตัดสลับกับหิมะโปรยๆ เป็นสีขาว ดูเย็นๆใจ คล้ายๆ จะไปอยู่ในห้องพระมะลิอ่ะ กลิ่นมะลิ ฉันว่าฉันต้องโดน อันนี้ไม่ได้ให้ใคร ให้ตัวเองค่ะ อ๋อ มีเป็นเวอร์ชั่นแบบกล่องเล็ก เอาไว้แบบเป็นกระจุกกระจิกกระปุกกระปิก มีกลิ่น pear นะคะที่ก็เป็น seasonal เหมือนกัน เออ แต่ไม่รู้ทุกคนสังเกตไหมอย่างเนี้ยคือเขาเขียนเลยว่าวีแกนเนาะ เพราะว่าจริงๆ Body Shop เนี่ยก็คือเป็นตัวแม่ขึ้นชื่อเรื่องความแบบ sustainability มานานแล้ว อย่างเงี้ยในความวีแกนที่ไม่โฟกัสเนี่ย ไม่ได้แค่เฉพาะกับอาหารการกินผักไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเสมอไป มันรวมไปถึงแบบพวกการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรก็ตามที่แบบเออไม่ได้มีการทดลองกับสัตว์ recycle 100%แล้วใช่ไหมก็แบบเนี่ยซอสวัตถุดิบธรรมชาติต่างๆ จาก Community Fair Trade แปลว่ามาจากเกษตรกรหรือผู้ผลิตที่ได้รับค่าแรงอย่างเป็นธรรมด้วย
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so.
กลิ่นดูสนุก พูดแล้วดูผิดไปหมด กลิ่นดูสนุก กลิ่น it smells fun พี่เราไอตัว apple pear เซ็ตเล็กดีกว่า ยังคิดไม่ออกว่าให้ใครแต่ว่ากระจุกกระจิกไปก่อน ล่าสุดก็คือพี่เขาได้ตะกร้าใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆก็คือตะกร้านั้นนะมันเต็มแล้วก็เลยฝากเขาไปวางไว้หลังเคาน์เตอร์ก่อนอะไรเงี้ยเขินจังแล้วถ้าคุณคิดว่าตรงกล่องเมื่อกี้คริสต์มาสแล้ว ขอเชิญพบกับมุมนี้ค่ะ รับบทนางเอลฟ์เลยหรือเปล่า อีกนิดนึงก็คือใส่เสลี่ยงไปช่วยซานต้าแล้ว มันอะไรขนาดนี้แม่ มันน่ารักเกินเรื่องมากเลยอ่ะ และหากคุณคิดว่าอันนี้คือซื้อ1ได้ถึง3เป็นความคุ้มค่าแล้วขอให้พบกับสิ่งนี้ค่ะแม่แม่ คือความอังกฤษมากทุกคน มันคือ advent calendar เป็นปฏิทินเขาดาวน์ตั้งแต่วันที่ 1 December ไปจนถึงวันคริสต์มาส ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแบบช็อกโกแลต ก็คือแกะกินไปเรื่อยๆ ตามเลขกินไปวันละชิ้นจนถึงคริสต์มาส เอ๊ะวันที่ 1 เป็นยังไง ไล่ไปวันที่ 10 อยู่ไหน วันที่ 16 อันนี้วันที่ 2 ความสนุกมันก็อยู่ที่ตามหาตัวเลขด้วย แล้วก็ลุ้นว่าในแต่ละวันเราจะได้อะไร เหมือนให้ของขวัญตัวเองในทุกๆวัน เนี่ยมันน่ารักอย่างเงี้ย มีแบบ 2 ชั้นไงอันนี้ยังไม่ใหญ่สุดนะคะ ใหญ่สุดคืออันนี้สีฟ้า แค่ขยับออกมายังขาสั่น <laughs> หลายๆคนอ่ะชอบบอกว่า charm ของคริสต์มาสอ่ะมันมาจากการที่เราเขาดาวไปคริสต์มาสนะ เหมือนวันคริสต์มาสจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นวันที่จืดๆเสน่ห์ของมันจริงๆ คือเหมือนเวลาที่เราเขาดาวแบบวันที่ 1 2 3แบบจะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear.
2,000 years later.
เหนื่อยแล้วอะคือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะมีอะไรให้ใครเราบ้าง เนี่ยค่ะของคุณป้าสตีเวนอีก2ครอบครัว เดี๋ยวขอเลือกต่อแป๊บ
Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeer.
พอละอันนี้สุดท้ายละจริงๆ ขออีก อันสองอันพอละ เอ๊ะ อันสองอัน อัน อ่ะไปกลิ่น seasonal อีกหนึ่งอัน ถ้าการตลาดที่แท้จริงอยู่ตรงนี้อ่ะแต่เอาอันนี้อีกกลิ่นหนึ่ง พอแล้วของจริง
Waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're
มีน้องขนมปังขิงด้วยว่ะสั้น เรนเดียร์กรู Rudolph the Red-Nosed Reindeer ไหมล่ะ หรือเราจะห้อย lobster เอาไว้ เราจะต้องห้อยหน่อไม้ฝรั่งเอาไว้ทำไม และเมื่อคิดว่าไปสุดแล้วนั้น เรามาเจอ เฮ้ยน้องคนนี้เขย่าได้จริงแม่ กระริงกระริงกระริง <laughs> เฮ้ยทุกคนดูอันนี้ หน้าพี่ประวานก็คือ mood ของฉันตลอดปี 2021 ถือว่าเป็นการสรุปปีได้ดี ให้พี่ประวานนี้เป็นตัวแทนของเรา อุ้ยนี่มันพวกแบบคริสต์มาสแครกเกอร์ไงทุกคนจำได้ไหมที่เราพามาดูกันคลิปปีที่แล้วแล้วและแล้วแล้วนะคะ ที่ดึงแปะสองฝั่งแล้วข้างในก็จะมีแบบของรางวัลสอยดาวต่างๆ อุปกรณ์ใด ๆ อะไรพวกนี้เนาะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบพลาสติกเล็กๆ กระจุกกระจิกแบบชิ้นของชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นแบบพวกของเล่นหรือของใช้อะไรที่อาจจะเป็นแบบพลาสติกแล้วเนี่ย No more plastic แม่ The Little Green Cracker Company อ๋อนี่ไง คือเดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบ go green กันแล้วตอนนี้ไม่เป็นพวกของพลาสติกอะไรอย่างนี้แล้ว เท่าไหร่อ่ะ ไหนว่าจะเก็บพวกของคริสต์มาสไปซื้ออีกคลิปนึงไงเนี่ยวันนี้มาซื้อของขวัญไงนี่ของขวัญให้ใครคะ ให้ตัวเองหรือเปล่าคะ น่ารักอ่ะ อันนี้ก็สวยนะ แม่น่าจะชอบอะไร feel นี้หรือเปล่า ซึ่งทุกคนพีทมีข่าวจะมาแจ้งและคิดว่าต้องแจ้งเลยในตอนนี้คริสต์มาสปีนี้เนี่ยพีทกลับไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็อาจจะ น่าจะคิดว่าจะ ไม่ได้แต่งบ้านที่ london เป็นธีมคริสต์มาสแต่อย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะคะทุกคนกลับไป celebrate คริสต์มาสกับครอบครัวพีทที่ไทย ยังไงก็หวังว่าทุกคนก็ยังติดตาม vlogmas ของพีทอยู่นะ เดี๋ยวคงจะได้ไปช้อปปิ้งของตกแต่งต้นคริสต์มาสที่จะเอากลับไปให้คุณแม่ที่ไทย น่าสนุกดี เพราะว่าปกติต้นคริสต์มาสพีทที่ london เนี่ยก็จะคุมธีมสีเงิน สีขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบาง item เราอยากจะซื้ออะแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับต้นไม้เรา ก็ปีนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ไปช้อปปิ้งกลุ่มซื้อตรงนี้กันและน่าจะซื้อเยอะ ด้วยมั้งก็เดี๋ยวไปดูกัน อย่างเงี้ยอะไรตรงเนี้ยก็คือความแม่พีทเวอร์สวยเฮ้ยน่ารักอ่ะอันหอยโคตรน่ารักเลยอ่ะ16 ปอนด์ ราคาเอาเรื่องอยู่เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะอยากซื้อไปห้อยต้นคริสต์มาสที่บ้านตัวเองแต่ไหนบอกว่าปีนี้จะไม่แต่งไงแต่ก็สวยดีไง แต่ก็เอาไปดีไหมอุ้ยอันนี้มันแบบเฮ้ยโอ้สวยอ่ะก็คือแพ้แหละอะไรที่เป็นสไตล์ที่แพ้ก็คือแพ้อยู่วันยังครับอุ้ยตายละ chandelier คอแหล่มากโอ้ยสวยอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะอยาก
Shut up and take my money.
เหลือบมองทางไหนก็เห็นแต่ของที่อยากซื้อไปไว้ต้นคริสต์มาสที่บ้านตัวเองไหนบอกปีนี้ไม่แต่งไง เจอแล้วค่ะสิ่งที่ดิฉันตามหา มาทีนี้คงต้องตะกร้าแล้วแม่พี่ว่านี้น่ารักดีนะอยากได้หอยอ่ะรู้สึกว่าหอยมันน่ารักแต่แบบหอยคือ16 ปอนด์เลยนะเวอร์มากอันนี้ก็ดู วิงวับดี แต่อันนี้แม่น่าจะชอบนะ glitter ความเพชรความทองดูเป็นสไตล์แม่ฉันเวอร์เวอร์เราอาจจะต้องมีสีขาวไปสักหน่อยแบบอย่างนี้ไหมมีขาวแซมแซมทองพี่ว่าอันนี้สวยนะอันนี้ดีไหม อันนี้สวยดีแซมแซมสีขาวไปหน่อยน่าจะสวยเนี่ยเฮ้ยน่ารักของแต่งคริสต์มาสต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นอีกทริปหนึ่ง เฮ้ยน่ารักมีข้ออ้างมาเลือกอันที่เรารู้สึกว่าสวยแต่ว่าเราปกติเราจะไม่ใช้อะไรเงี้ยดูไปดูมาพี่รู้สึกว่าอันนี้มันดูแบบธรรมดาไปหน่อยคิดว่าบอลสีทองเราน่าจะหาที่แบบถูกๆได้อยู่นะเลยเปลี่ยนเอาเป็นคนนี้น้องคนนี้มาแทนนะคะอันนี้ไหมอันนี้ก็หลวยเอามาแบบฟะเชฟเขานิดนึงแต่นี่ไม่เป็น rose gold หรือมันก็พอได้วะอันนี้ที่เอาไว้ปักยอดนี่นาแต่เท่าไหร่วะเนี่ยไปเปยก็คืออุ๊ยไม่มีราคาด้วยอะวัดใจอีกแล้วอะมีชิ้นเดียวด้วยนะเมื่อกี้เห็นแต่สีเงินเนอะ ไป คิดว่าเพื่อความคุมโทนสีทองเราเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็สวยอยู่ไหมวะ สวยแหละ สวยมั้ง อันนี้เหมือนตะกร้อทำขนมเลยอะ น่ารักอะต้องเอาจากไหนอะไม่เห็นมีเลยอะอันขวาหรือซ้าย ซ้ายหรือขวาดีทุกคน เฮ้ยเอาไงอะโอ้ยคิดไม่ออก โอ้ย
12 seconds later.
หรือเอาไปทั้งสองอันดีวะ สีมันก็ดูแบบเอออยู่ เฮ้ย อ๋อ เครียดอ่ะ
1 hour later.
เอาอันนั้นแหละ
Christmas Shopping ของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ แต่ว่ากลัวจะยาวเกินไปเดี๋ยวไว้เรามาต่อคราวหน้ากันนะจ๊ะช็อปต่อรัวๆเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีพี่อเล็กซ์มาด้วย อย่าลืมกดติดตามซีรีส์ vlogmas ปีนี้ของพีทด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบา
Jingle bells ringing in my ear.
ย
Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down.